สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 31 นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอย VIP ผลออก 62317 ครับ เมื่อวานนี้เด่นไม่มานะครับ และออกเลขซ้ำๆเดิมๆอีกแล้วนะครับ ก็คือรอบมือวันเสาร์23ไอ้223 เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ 623 เลขออกซ้ำๆเดิมๆระวังให้ดีครับสำหรับคนชอบเล่นเบิ้ลตองหามครับ ระวังให้ดีนะครับ เลขออกซ้ำๆเดิมๆอย่างนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมวันนี้เด่นสุดที่จับได้ ชอบ 8 ครับ ถ้าเบิ้ลก็คงจะ 88 นะผมว่านะครับเด่นสุด 8 นะครับ ขาลุกขาวิ่งจัด 8 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 8 นะครับ ยังไงถ้าถูกใจตามครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ28 38 78 98 28 38 78 98 26 27 ครับ มัด2เข้าไปครับผม3ตัวครับ2 2 8 2 8 8 2 3 8 2 7 8 2 9 8 2 2 6 2 6 6 2 2 7 2 7 7 ครับสำหรับฮานอย VIP 1 ทุ่มครึ่งครับ มาลุ้นผลกันครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ก็สวัสดีครับผม